ครับสวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็เช้าวันที่สามแล้ววันนี้ เช้าวันที่สามเมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์ให้ดูนะพอดีผมไปซื้ออะไรมา ไปร้านอะไรมาเพิ่งจะกลับนะ ก็เดี๋ยววันนี้ได้พ่นสีแน่นอน ได้พ่นสีแน่นอน ทำงานไปสามวันแล้ว เดี๋ยวหลายคนก็แซวอีกวันนี้วันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด หมายถึงว่าผมทำงานอ่ะ วันนี้วันที่สามเข้าใจบ่ เข้าใจยากใช่เนาะ สามวันวันนี้นะที่หนองบัวลำพู อ่าอำเภอ นากลาง บ้าน หนองบ้านโนนไหมอ่าบ้านโนนไหมนะ บ้านโนนไหมนะงานที่ทำมาเนี่ยสามวันแล้วนะครับเอ่อพูดอย่างนี้ก็น่าจะเข้าใจนะหรือว่าผมพูดจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับ ก็นี่เลย นะ ก็เดี๋ยววันนี้จะเอ่อเตรียมใส่คันหน้าแหนบหน้าอ่าใส่แหนบหน้าคันหน้าแล้วก็ไล่เก็บสีนะ ไล่เก็บเอ่อแป๊บ power แป๊บ power นะแป๊บ power ก็งานนี้ก็จะช้านิดนึงเพราะว่าร้อนมาก ร้อนร้อนร้อนจริงจังเลยกระมังตั้งเลย บอกเลย ร้อนแบบสุดๆอะ ใครว่าไม่ร้อนนะ หรือ ว่าใครว่าคิดว่าทำงานนอกพื้นที่แล้วง่าย นะเห็นผมเสร็จเร็ว มีคอมเมนต์ว่าโอ้ยทำงานสบายๆง่ายๆลองมาดู คันต่อคันกับผมก็ได้ลองมาดูกลางแจ้งแบบนี้ อุปกรณ์ไม่มีอะไรเลย หาเอาผลิตเอาประดิษฐ์เอานะครับ ก็ลองดูนะ ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับไม่ง่ายอย่างที่คิดดูแดดซะก่อน ดูแดดซะก่อน นะ ดูแดดนิดนึง ไปเดี๋ยวพาไปดูว่าวันนี้ได้อะไรมั่ง นะช่วงเที่ยงของวันที่สามนะ นี่ เต็มหน้าใส่เรียบร้อยทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังใส่แล้วนะเดี๋ยวเตรียมจะยกคันหน้ามาใส่ นะครับ รู เหมือนเดิมทุกอย่างเจาะไว้เรียบร้อยหมดแล้ว นะ เจาะไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่นะ ก็เจาะไว้หมดแล้วรูถังลมรูอะไรอ่ะก็เรื่องรูอ่ะขอให้บอก เออไม่ต้องให้ผมพูดเยอะ แต่เรื่องเซิงอ่ะผมไม่สู้ สู้ไม่ไหว แก่แล้ว นี่ดูเลย แต่เรื่องความหล่อผมไม่แพ้ใครนะบอกเลยเรื่องความหล่อผมไม่แพ้ใครแน่นอน นะ เดี๋ยวจะบินไปเกาหลีไปเสริมอีกหน่อย ก็หยอกๆกันไปนะครับพูดให้ขำๆมันๆกันไปนะก็นี่ดูเลย อันนี้ก็ตั้งเป้าไว้หกวันเหลืออีกสามวันข้างหน้าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ อีกสามวันข้างหน้าผ่านไปแล้วสามวันเมื่อวานไม่ได้ลง TikTok ด้วยก็ลืม นะครับลืม นะ ก็ที่นี่บ้านโนนไหมนะบ้านโนนไหมอ่าจังหวัดหนองบัวลำพูนะ อ่า อำเภอนากลางนะครับอำเภอนากลาง นี่บรรยากาศก็อย่างงี้ ร้อนๆแบบนี้แหละดี เดี๋ยวก็รู้ ว่าคนรู้รถจะไปก่อน งานนี้หนุ่มน้าก็ไม่ไหวแล้วหนุ่มน้า นี่นะเครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่แบบนี้เลย อ่าเป็น อี สิบสาม ซี นะ เดี๋ยวหลายคนก็ฟังรหัสไม่ชัดอีกอะไรนะเครื่องเครื่อง พี สิบสาม อีกหาผมพูดไม่ชัดอีก E นี่นะ เอาดูรหัสเลย E หนึ่งสาม C นะ E หนึ่งสาม C นะครับเครื่อง พี สิบสาม ซี ไม่มีนะ เออ
ยี่สิบสองสี่
อี สิบสาม ซี ตัวนี้ก็มาด้วยแรงม้าสามร้อยแปดสิบแรงนะ สามร้อยแปดสิบแรงม้า เกียร์เป็นเจ็ดเกียร์ speed เอ่อเจ็ดเกียร์เดินหน้านะรวมเกียร์ถอยหลังก็เป็นแปดเกียร์ get นะวัยรุ่น อ่า get นะ นี่คันหน้าก็รออยู่นี่แล้วใส่ล้อรอเรียบร้อยนะ เกียร์อยู่นี่นะครับเกียร์อยู่นี่ ก็วันนี้เดี๋ยวได้พ่นสีแน่นอนได้พ่นสีรูเรื่องรูไม่ต้องห่วงถนัดจังเลย นะครับเกียร์เป็นตัวนี้เจ็ด speed อ่าผมไปซื้ออะไรมาก็นี่สายลมพวกอะไรอะไรสแลกสะดือ กอง เนี่ยลูกค้าที่ต้องซื้อก็คือพวกนี้นะ กองพวกนี้อะไรพวกนี้นะ อ่าก็ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว ก็ ก็เห็นอ่าเฮียแกว่าเดี๋ยวจะให้ทำอีกสองคันนะแต่ไปที่อุดรไปทำที่อุดรนะเพราะตรงนั้นมี โรงซ่อม แต่ตรงนี้พอดีรถมาติดวิ่งอ้อยอยู่แถวนี้พอดีก็เลยได้มาทำที่โล่งแจ้งแบบนี้เลยแต่ก็ไม่เป็นไรคันเดียว ผมจะสู้ถึงที่สุดก็แล้วกันนะ สู้ถึงที่สุดก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหกวันกับแดดร้อนๆอย่างนี้ แล้วก็อุปกรณ์ ไม่มีอะไรเลยนะ ผมจะแก้ปัญหายังไงแล้วรถออกมาจะเป็นแบบไหนนะก็รอติดตามชมมาเองนะครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม